สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ความรักนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมค่ะ จนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดนะคะ ที่คุณมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีตุลนะคะ ตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ ก็รับชมได้เช่นเดียวกัน หลายๆท่านนะคะ จะถามมาเยอะว่าดูลัคนาหรือดูราศีดีนะ แนะนำดูทั้งสองอย่างเลยค่ะ ทั้งราศีและลัคนานะคะ แล้วก็เปรียบเทียบเอาว่าอันไหนที่แม่น อันไหนที่ใกล้เคียงกับสถานการณ์ชีวิตของคุณนะคะ ไม่มีอะไรผิด ไม่มีอะไรถูก เพราะว่านี่คือทำนายแบบการเปิดไพ่ยิปซีมาพยากรณ์เนี่ย เราเราไม่ได้มาในส่วนของดวงดาว เพราะฉะนั้นจะไม่ได้ฟิกในเรื่องของวันเวลาอะไรมากสักเท่าไหร่ ขอเน้นการให้แนวทางมากกว่านะคะอ่ะมาดูกันจากของชาวราศีตุลลัคนาตุล แอบกระซิบนะคะ <laughs> แอบบอกว่ากว่าจะทำคลิปให้ได้ยากมากๆ รู้สึกว่ามีอุปสรรคเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ก็พยายาม ที่จะทำให้ทุกอย่างออกมาที่ดีที่สุดนะคะ ขออภัยในความล่าช้ามากๆเลยนะคะ อ่ามาดูกันจ้า เราจะเปิดไปทีละ part กันเลยนะคะ มาวันนี้จะมาแปลกมาก part แรกของคนที่โสดชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ ตัวตนของคุณก่อนละกันนะคะ ว่าเป็นยังไง Page of Wands ขึ้นมา Queen of Pentacles นะคะ เอ่อ แล้วก็ Page of Cups นะคะ คนโสดเนาะ The Magician ขึ้นมาค่ะ ในตัวตน ของคุณคนเดียวก่อนนะ ยังไม่มีใครเข้ามาร่วมเกี่ยวนะคะ Page of Wands เป็นสัญญาณอย่างหนึ่งในการที่คุณกำลังจะมีการตื่นรู้นะคะ ในเรื่องของจิตวิญญาณ ในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง หรือว่าแม้กระทั่งการจะได้รับข่าวสาร อาจจะเป็นข่าวดีทางความมั่นคงทางการงานการเงิน แต่นำพาในเรื่องของความรักมาเกี่ยวด้วย ช่วงเวลานี้สำหรับคนโสดนะคะ ค่อนข้างจะ มองเห็นคุณค่ากับตัวเองมากๆ อยู่ในจุดของการพยายามนิ่งทำสมาธินะคะ หรือว่าทำความเข้าใจกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง ให้มันให้มันมีความถ่องแท้ให้มากที่สุดนะคะ อ่าหนึ่งไม้เท้าขอโทษค่ะ Page of Wands เด็กถือไม้เท้า ความเป็นธาตุไฟสีตรงนี้ออกส้มนิดนึงหมายถึงความมี passion การกระตือรือร้นการที่จะไปข้างหน้านะคะ เหมือนคนที่ ดูมีความหวังอยู่ตลอดเวลานะคะ แม้กระทั่งการเติบโตทางในเรื่องของการเงินเหมือนกัน แต่ทีนี้เราทำนายในเรื่องของความรัก Queen of Pentacles Queen เนี่ยคือคนที่เติบโต คนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้วนะคะ ยิ่งความเป็นเหรียญเนี่ยคือการเห็นคุณค่าของตัวเอง หรือว่าการได้รับโอกาสทางความรักก็ได้นะคะ ในคนโสดชีวิตของคุณณตอนนี้เป็นยังไง สิ่งที่เห็นขึ้นมาเนี่ยโอเคมากๆ คุณกำลังมีความสุข happy กับการเริ่มต้นงานใหม่ กิจการอะไรใหม่ๆ หรือกิจกรรม อ่าสิ่งที่คุณได้รับนะคะ คุณคุณกำลังมีความสุขนะคะ และ The Magician เป็นไพ่ที่ดีมากๆ อยู่ใน Major Arcana ความเป็น The Magician นะคะ สิ่งที่อยากจะบอกนะ คนคนนี้เป็นคนที่มีศักยภาพมากๆ อยู่ในตัวเองล้นเหลือเลย มีความรู้ความสามารถครบทุกๆด้าน เปรียบเสมือนชาวราศีตุลลัคนาตุลตอนนี้พร้อมจะเฉิดฉายในเรื่องของการแสดงความสามารถมาเชิงทางการงาน และอาจจะเป็นสิ่งที่เป็นสร้างเสน่ห์ ดึงดูดคนที่เก่งๆ คนที่ High Profile หรือว่าคนที่มีความเพียบพร้อมนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้ ความเป็น The Magician มีโอกาสนะคะ ที่คุณจะได้พบเจอความรักครั้งใหม่ จากการเริ่มต้นในเรื่องงาน จากการที่คุณเป็น Professional เป็น อันดับหนึ่งในเรื่องสายงานนั้นๆนะคะ มีความโดดเด่น มีชื่อเสียงขึ้นมา จะเป็นสิ่งที่นำพาให้มีคนนะคะ อยากเข้ามาทำความรู้จักพูดคุยกับคุณนะคะ The Magician นี่จะอ่านให้เยอะหน่อยนิดนึง ขอดูว่า The Magician คืออะไรต่ออีกนะคะ Princess of Swords อ่าไพ่หกเหรียญ โอเค ความมีเสน่ห์มากๆนะคะ The Devil ยังไม่ได้น่ากลัวนะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะเนื้อหอมมากๆ อาจจะมีคนอยากเข้ามาทำความรู้จัก หรือว่าบางครั้งแอบแฝงมากับการขอผลประโยชน์จากคุณ คุณอาจจะเป็นคนเป็นคนที่หลอกยากมากนะคะ ราศีตุลช่วงนี้ ไหวพริบของคุณดีมากๆนะคะ เนาะ หรือว่าคนโสดเนี่ยอาจจะมีคนแอบมอง แอบสนใจ แอบชอบ แต่ไม่สามารถเปิดเผยตัวตนออกมาได้ เพราะว่าเขาเหมือนยังไม่มั่นใจกับการที่ว่าคุณจะให้ความรักกับเขาได้หรือเปล่านะคะ The Magician ตรงนี้ก็เลยเป็นนัยยะสำคัญมากๆนะคะสำหรับชาวตุลลัคนาตุลว่าคุณมีโอกาสจะได้เจอความรักในแบบฉบับปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์แห่งความรัก ปาฏิหาริย์แบบที่คุณไม่ทันตั้งตัว หรือว่าเกิดเกิดจากเหตุการณ์ที่มันดูไม่ธรรมดาเอาซะเลยนะคะเนาะเป็นสัญญาณที่ดีมากๆ จะได้รับข่าวดีทางความรักเสน่ห์ล้นเหลือ หรือแม้กระทั่งคำพูดอะไรทุกอย่าง คุณดูมีความโดดเด่นมากๆนะคะอ่ะต่อมาค่ะ ขอดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้สำหรับคนโสดนะคะ รวมถึงอุปสรรค รวมถึงสิ่งแวดล้อมที่คุณจะได้พบเจอนะนะคะเอ่อต่อจากนี้หลายๆอย่างหลายๆคนนะคะ คุณอาจจะเข้าสู่สังคมความเป็น Six of Wands การประสบความสำเร็จ การได้พบเจอความรักในห้วงเวลาที่คุณพร้อมจริงๆ พร้อมแม้กระทั่งที่ว่าในเรื่องของการงานชีวิตทุกอย่างมันลงตัวมันสมบูรณ์แบบ อยู่ในความสมดุลให้มากที่สุดนะคะ อาจจะมีคนอยากเข้ามาทำความรู้จักกับคุณจริงๆแหละนะคะ สิบไม้เท้าเป็นใคร ช่วงนี้ The Lover นี่มามอบรักแล้วนะคะ เป็นคนที่มีบทบาทในเรื่องของหน้าที่การงานค่อนข้างชัดเจนมากๆ อาชีพอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวบอกเนาะอืม The Emperor นะคะ วิศวกร หมอ คนในเครื่องแบบ พ่อค้าก็ได้นะนะคะ แต่ต้องเป็นคนที่ดูขยัน คนเอาจริงเอาจังกับงานนะคะ คนที่ดูมีวุฒิภาวะสูงมากๆ The Emperor ขึ้นมาชัดเจนมากๆในการเข้ามาเนี่ย ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ แต่คนคนนี้อาจจะทำงานหนักจนแทบจะไม่มีเวลาเลยในชีวิตจริงของเขาในในสิ่งแวดล้อมที่เขาเป็นอยู่นะคะ แต่ในการมาครั้งนี้คืออาจจะมาผ่านในเรื่องของการสื่อสารการปรึกษาแล้วหลงเสน่ห์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลหรืออาจจะทำงานร่วมกันประสานงานเนี่ยต้องเผชิญหน้าต้องเจอหน้ากันนะคะ แล้วรู้สึกแบบมันเป็นความรักแรกพบนะคะ Love at first sight เนาะ The Magician The Lover โอ้โห มีคนประทับใจคุณตั้งแต่แรกพบด้วย first impression ขึ้นมานะคะเนาะนั้นในความมีเสน่ห์ในความเป็นตัวของตัวเองของคุณนะคะ จะเป็นจุดขายที่ดีมาก The Lover เข้ามามีคนสนใจนะคะ แล้วก็มีท่าท่าทีแนวโน้มว่าความรักเนี่ย มันอาจจะเติบโตได้แต่มันจะต้องมีการ ผ่านการคัดกรองอะไรบางอย่าง เพราะ เดทตรงนี้คนที่เข้ามาอาจจะเป็นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกได้นะคะ ราศีเมถุนลัคนาเมถุนก็เช่นเดียวกัน เป็นคนที่เคยเจ็บปวดกับความรัก มีชีวิตที่มันขมขื่นหรือว่าเขารันทดมามากๆนะคะ เดทตรงนี้มีหัวกะโหลกเรียงรายอยู่เหมือนคนที่ตายแล้วเกิดใหม่พลิกฟื้นขึ้นมานะคะ อาจจะเคยฐานะแย่มากๆ แล้วก้าวกระโดดขึ้นมามีฐานะทางการเงินที่เด่นด้วยเช่นเดียวกัน นั้นคนคนนี้อาจจะทำงานอยู่ในเรื่องของความเป็นความตาย เกี่ยวกับในเรื่องของความเป็นความตายเนาะ นะคะ มีความลึกลับ เป็นคนที่เซนส์ดี สัมผัสดีมากๆ แต่ พูดไม่เก่งนะคะ ไม่ค่อยพูด เก็บคำพูด เก็บอาการประมาณนี้นะนะคะ ในการที่จะได้เจอความรักนะคะ แต่ต่างชาติมาโดดเด่นมากเนาะสำหรับคนโสดเนี่ย ไกลแค่ไหนก็จะได้เจอนะคะเนาะถ้าเป็นคู่กันความรักแรกพบความประทับใจในครั้งแรกที่เจอมาแล้วจ้ะนะคะ ยินดีกับคนโสดนะคะ แล้วอันนี้ดูทำนายไปก็ยิ้มตามเลยนะคะเนี่ยปวดกระพุ้งแก้มแล้วนะคะเนี่ย <laughs> เขินแทนชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะอ่ะต่อมาค่ะในในความสัมพันธ์ของคนที่คลุมเครือไม่ชัดเจนซับซ้อนมากๆนะคะ ดูดูใจกันอยู่นะคะ ขอดูว่าสถานการณ์เป็นยังไงเนาะ The Tower ขึ้นมารู้สึกว่ามีการแตกหักหักล้างทางความคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างไหมนะคะ Page of Pentacles ขึ้นมาเด็กถือเหรียญ สี่ไม้เท้านะคะ รักในที่ทำงาน รักกับเจ้านาย รักกับเพื่อนร่วมงานหรือรุ่นพี่อะไรสักอย่างหนึ่งไหมคะ กับความรักความสัมพันธ์ที่ เฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปได้ยาก หรือว่าคุณอาจจะ ไปเจอความรักที่มันดูเซอร์ไพรส์มากๆ ไม่ทันตั้งตัว แต่รักในครั้งนี้เหมือนรอคอยการ การเคลียร์ การจบ การยุตินะคะ ขอดู The Tower ลึกๆหน่อย ตัวของชาวตุลที่อยู่ในสถานะนี้นะคะ เห็นแล้วรู้สึกว่า เหมือน คุณเนี่ยเหมือนพยายาม ปรับอารมณ์ทำความเข้าใจหรือว่า ปรับทัศนคติอะไรเก่าๆอะลบลืมออกไปลบล้างออกไปแล้วเป็น Page of Pentacles ขึ้นมาคือการพูดคุยกันอย่างผิวเผินแต่ก็มองค่อยๆมองกันอย่างถ่องแท้นะคะ เอ้ยเจ็ดดาบขึ้นมาห้าดาบโอ้โหน่าจะเป็นคนที่มีคู่ไหมจ๊ะนะคะราศีตุลคนที่อยู่ในสถานะที่คลุมเครือคุณอาจจะมีแฟน มีคู่รักอยู่แล้วหรือเขาคนนั้นมีครอบครัวมีเจ้าของอยู่แล้วบังเอิญว่าเป็นความรักที่มันเป็นไปไม่ได้เพราะเขามีการเริ่มต้นเขามีการแบบมีความสัมพันธ์ที่สังคมได้รับรู้แล้วคุยกันน่ะมันได้แต่แอบคุยแต่ทีนี้ความลับบางสิ่งบางอย่างมันจะถูกเปิดเผยออกมา ให้เราระมัดระวังนิดนึงนะคะเนาะคุณอาจจะรู้สึกดีกับคุณคนนั้นมากๆเพราะว่าดูเขาเป็นคนที่อบอุ่นหรือว่ามีบุญคุณทางการงาน แต่ยังไม่สามารถที่จะให้เป็นความรักที่มันลงตัวได้นะคะเพราะยังไม่ได้อยู่ในจุดที่ถูกต้องนะคะ ขอดูความรู้สึกของเขาคนนั้นหน่อย เป็นยังไงจ้านะคะ ความรู้สึกของเขาคนนั้นจะเป็นยังไง เขาเป็นอาจจะเป็นเจ้านายไหมคะเพื่อนร่วมงานเป็นคนที่ มีตำแหน่งอาวุโส นะคะ หรือเป็นคนที่เขาไม่ค่อยมีความกระตือรือร้นอะไรมาก รักก็ไปงานๆไปได้เรื่อยๆเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นอะไรประมาณนี้นะคะ Four of Cups จนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณรอเขาไม่ได้แล้ว และที่สำคัญเขาอาจจะมีครอบครัวจริงๆนะคะคุณอาจจะประทับใจแอบชอบ มองใจคุยคุยกันเนี่ยเกิดจากความรู้สึกที่มันมีในเรื่องของบุญคุณความใกล้ชิดเข้ามาสัมพันธ์การช่วยเหลือเกื้อกูลแต่แนวโน้มนะคะ สิ่งที่เห็นขึ้นมา บอกว่าการจะได้เริ่มต้นครั้งนี้ ต้องรอค่ะต้องรอเวลาจริงๆรอให้เขาเคลียร์แล้วคุณถึงจะเริ่มต้นความรักในช่วงแบบทุกอย่างน่ะอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องเชื่อว่าชาวราศีตุลค่อนข้างมีสติมากๆนะคะ The Hierophant ขึ้นมาแบบนี้คุณเหมือนเบื่อหน่ายอะนะคะชอบรักคิดถึงแต่ทำอะไรไม่ได้อยู่ในจุดที่จำเจมากๆได้แต่รอคอยนะคะแต่ข่าวดีที่คุณรอถามว่าจะสำเร็จไหมแน่นอนค่ะเมื่อไหร่ที่คุณยังยึดมั่นในความถูกต้องคุณจะไม่ก้าวขาไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณกลายเป็นมือที่สาม นะคะ อ่ะแบบเนี้ยยังไม่ค่อยเหมาะแต่ว่าถ้าคุณถอยออกมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองให้เขาจัดการในเรื่องส่วนตัวของเขามันน่าจะโอเคกว่านะคะเนาะ อ่ามาดูกันค่ะใน อนาคตที่จะเกิดขึ้น อนาคตที่จะเกิดขึ้น The Sun ขึ้นมานะคะ The World ตามกันมาติดๆเลยความรักในครั้งนี้นะคะ การรอคอยกำลังจะสิ้นสุดนะคะ ความสุขความสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนา ความรักที่คุณตั้งมั่น และอยากจะแบบปลูกต้นรักกับคนคนนี้มาก เพราะคุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่ในทั้งทางความรู้สึกและทางเหตุผล หลายๆหลายอย่างอ่ะ มันเป็นองค์ประกอบขึ้นมา เจ็ดเหรียญคือคุณก็อยู่ในจุดของตัวเองอ่ะ ไม่ได้เดินเข้าไปก้าวก่าย แต่ต้องใช้เวลานะคะ กับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ เชื่อว่าคุณมีความอดทนที่จะรอได้ มีกำลังใจที่จะรอ เพราะว่าคุณชอบคนคนนี้มากเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ยินดีมากๆนะ ก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่เป็นแนวโน้มไปในทางที่ดีมากๆ อ่ะมาดู part สุดท้ายในของความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่ค่ะ คนที่มีคู่จะเป็นยังไงบ้างนะคะ The Sun ขึ้นมานะคะ อืม ไพ่ Ace of Cups The World คนที่มีคู่ตอนนี้นะ รู้สึกว่าอยู่ในจุดที่มีความเบื่อหน่ายไหม The Sun คือความร้อนแรง คือความปรารถนาแรงปรารถนาอันเล่าร้อน คุณอยากได้ความรักที่มันมีการดูแลเอาใจใส่ เข้าใจกันอย่างถ่องแท้หลายๆคู่นะคะ คุณอาจจะรอคอยกันตั้งครรภ์มีบุตรนะคะ เมื่อไหร่จะมาสักที เนี่ย อาจจะมาทีเผลอ อาจจะมาจังหวะในวันที่คุณแบบลืมไปแล้วว่าอยากมีลูกท้อไปแล้วนะคะ อาจจะได้รับข่าวดีเกิดขึ้น แต่ทีนี้ในตัวของชาวตุลใน part ของคนที่มีคู่ตรงนี้นะคะ The Sun คือคุณเป็นคนที่มีความสดใสประสบความสำเร็จมากๆนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานชีวิตของทุกอย่างโดยรวมไหวนะคะ แต่ความเป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ ความรักความอบอุ่น หรือว่าแม้กระทั่งการทำอะไรเนี่ยตามเสียงหัวใจของตัวเองนะคะ จะไม่ฝืนใจมากๆนะคะ แต่สี่ถ้วยขึ้นมาเนี่ย สถานการณ์ปัจจัยอะไรหลายๆอย่าง ยังไม่เอื้อกับคุณสักเท่าไหร่ ก็เลยอยู่ในจุดที่เหมือนไม่สามารถที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ไหมเหมือนหมายถึงว่าในเรื่องของงานในเรื่องของอ่าการท่องเที่ยวกับคู่รักอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะหรือว่าแม้กระทั่งคู่รักอาจจะไม่ได้มีเวลาให้กับคุณสักเท่าไหร่ เพราะสี่ถ้วยคือความว่างเปล่าคือความหยุดนิ่งเบื่อหน่ายนะคะ อยู่ในจุดที่จำเจนิดนึงเนาะเหมือนอยู่ในกรอบนะคะเนี่ยตอนนี้คู่รักอาจจะมีปัญหาอยู่ก็ได้นะคะ ขอดูในส่วนของคู่รักของชาวตุลลัคนาตุลนะคะ จะเป็นยังไง ในความสัมพันธ์ของคู่รักนะคะ Queen of Pentacles นะคะ คู่รักตอนนี้ใจจดใจจ่ออยู่กับการงานการเงินเป็นหลักนะคะ แล้วก็ความสำเร็จการได้รับการยอมรับจากคนในบ้านครอบครัวสังคมทุกอย่าง เขาอยากให้ทุกอย่างออกมาดูดีที่สุดใน part ของเขาไม่มีในใน moment ของความเป็นไพ่ถ้วยแห่งความรักมีแต่ไพ่เหรียญไพ่ดาบอุปสรรคของเขามันเยอะมากๆนะคะ จนอาจจะทำให้เขาไม่ได้มีเวลาที่จะมาพะเนาพะนอเรามากสักเท่าไหร่ นั้นสี่เหรียญคือการเป็นครอบครัวปักหลักปักฐาน เขารักคุณมากๆล่ะค่ะ เขาหึงเก่งมากด้วย ห่วงมากนะคะ ถึงพยายามที่จะทำทุกอย่างให้ออกมาดี แต่บางครั้งคุณรู้สึกว่าเห็นแก่ตัวไปไหม นิ่งเกินไปหรือเปล่า หรือว่าสนใจแต่ในเรื่องของตัวเองไปหรือเปล่า เขาอยู่ในสถานการณ์ที่เขาขยับตัวไม่ได้ อันนี้ต้องทำความเข้าใจนะคะเนาะ อ่า ขอดูบทสรุปความรักของคนที่ มีคู่กันนะคะ เป็นยังไง ไพ่ The Moon พ่อแง่แม่งอนมากเลยอ่ะ คิดถึงกันมากนะคะ อยากอยู่ร่วมชายคาเดียวกัน อยากใช้เวลาร่วมกันบ้างนะคะ แต่เขาคนนั้นเป็นไง หันหน้าหนีไป ก็ยังสนใจแต่ในเรื่องของการงานขยับตัวไม่ได้นะคะ ทุกๆอย่างรัดตัว ขอให้คุณทำใจสบายๆ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ทุกๆอย่างนะคะ มันจะ มันจะไม่อยู่คงที่หรอก มันจะต้องเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ แต่เนี่ยใจของคุณเนี่ยปรับสมดุลก่อน balance ในความรู้สึกของตัวเองให้ได้ เพราะตอนเนี้ยอารมณ์ขึ้นๆลงๆ มันไม่ได้ใช่อยู่ที่เขานะ ปัญหาบางครั้งอยู่ที่ตัวราศีตุลเองนะคะเนาะ Wheel of Fortune คือโชคชะตาลิขิตนะคะ ความสุขความสมหวังความโชคดีจะเป็นของพวกคุณ แต่พวกคุณต้องผ่านช่วงเวลาที่ แสดงความรักความห่วงใยความเข้าใจกันในช่วงเวลาที่เขามีอุปสรรคให้ได้ เพราะไพ่ The Empress คือปลายทางคือความแต่งงานกันเป็นแม่ของลูกพ่อของลูก การใช้ชีวิตครอบครัวหรือว่าความทนุถนอม แบบนี้นะคะ สิ่งที่เขาอยากจะหยิบยื่นให้กับคุณนะ ขอให้คุณ อ่า รักเขาให้มากๆ ก็ให้กำลังใจเขาเยอะๆนะคะ เนาะ ปลายทางของพวกคุณเนี่ย ท้ายแล้วคุณอาจจะเป็นคนที่โชคดีที่สุดก็ได้ ในสิ่งที่เขาพยายามสร้างให้นะคะ เนาะ บางทีความรักอาจจะขมขื่นหน่อย ด้วยการไม่มีเวลานะคะ นะ เกิดความรู้สึกระแวง เคลือบแคลงสงสัย หรือว่าน้อยใจ เรียกร้องความสนใจว่านั้น มันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบเท่านั้น อย่าให้อารมณ์ชั่ววูบมาทำลายความสัมพันธ์ที่ซื่อสัตย์ตรงนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ประสบความสำเร็จกับเรื่องราวของความรักนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใน part หน้าเลยนะคะ สวัสดีค่ะ